มื้อนี้ก็มาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อน้ีมาถอนกล้า วันนี้ขึ้นมาเถียงนา
โอ้ย อีห่า
<laughs> พุ้นละมื้อนี้ ดำนาแถวพุ้นละ อันนี้สาวนา <laughs> แหลไปแล้วมื้อนี้ <laughs> พู้น ตรงที่ดำเมื่อวาน เหลือแต่ข้างเทิงมื้อนี้ เมื่อย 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 เมื่อวานปุ๋ยบ่ยะ ย่างมาบ่
บินมาก็จังว่า
บินมา <laughs> เอาไปเด้อโทรศัพท์นะ เอาเซอร์แล้วบ่
เจ้าเอาไปตายไปอีก อันนั้นเพิ่นว่าอันอีนะ เอากันนะ
เพอ พรบ่
พร
มันว่าซะเลยว่า
เอาตายเพิ่นไปนั่นนี้เพิ่นยานะเพิ่นว่า
มันเยอะเอาแล้วสไลด์นะบ่
แม่นละ กูไปที่เป็น
ข้อยก็เลยบอกอยู่เด้ มันใส่สำบาย มันแล้วแต่แต่ว่า มันก็ทนเนาะเครื่องนี้นะ
เออ เผื่ออันเลย อันเลย อันเครื่องนี้นะบ่
อันที่มันเป็นอันเพิ่นซื้อนั่นละ อันเอาเซอร์แล้วบ่ซิมนะ เฮ้ย มันเอเธอร์แล้วบ่
มันน่ะรูดกับอันเฮาซื้อยายนะ คือให้ไอ้เฮาเขาเอ็ดไม่ได้บ่
เขาเอ็ดได้เป็นบ่
เอ็ดได้เป็น
โอ้ยเนาะ เอามานำอยู่บ่
มีเอามาอยู่เหินบ่ มื้อนี้เอามา
อะโก้ย เออ มื้ออื่นเอามาเด้อ ข้อยยังก็เอ็ดเธอ
ฮอดมันเฮาอันซื้อหญ้าบุตรสู่น้ำนี่เฮา
โอ้ย
เขาโจ้เธอแหละ มันแหนบ มันแหนบ มันแหนบเฮาไม่ได้